สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันในช่องธาร กมลาอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาใน อี พี ที่ สิบเอ็ด เป็นเรื่องทศบารมี เราจะใช้เวลาอัดอยู่สองคลิปนะคะ มารับฟังกันได้เลยค่ะ ทศบารมี ทศบารมีคือการบำเพ็ญบารมีสิบประการ ที่พระพุทธเจ้าได้กระทำมาในอดีต ทั้งสิบชาติที่รู้จักกันในชื่อทศชาติ และพระชาติที่รู้จักอย่างกว้างขวางคือครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ทศบารมีมีทั้งสิบประการได้แก่ เนกขัมมบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี อธิษฐานบารมี ปัญญาบารมี ศีลบารมี ขันติบารมี อุเบกขาบารมี สัจจะบารมี และทานบารมี ซึ่งอดีตชาติทั้งสิบของพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งสิบไว้อย่างครบถ้วนคือ พระเตมีบำเพ็ญเนกขัมมบารมี พระมหาชนกบำเพ็ญวิริยะบารมี พระสุวรรณสามบำเพ็ญเมตตาบารมี พระเนมิราชบำเพ็ญอธิษฐานบารมี พระมโหสถบำเพ็ญปัญญาบารมี พระภูริทัตบำเพ็ญศีลบารมี พระจันทกุมารบำเพ็ญขันติบารมี พระนารถพรหมบำเพ็ญอุเบกขาบารมี วิทูลบัณฑิตบำเพ็ญสัจจะบารมี พระเวสสันดรบำเพ็ญทานบารมี การบำเพ็ญบารมีทั้งสิบหรือทศบารมีนี้ มีอยู่ด้วยกันสามขั้นนับแต่ขั้นเริ่มต้นคือบารมี ต่อมาเป็นขั้นกลางคืออุปบารมี และขั้นสูงคือปรมัตถบารมี ในขั้นบารมีเป็นการบำเพ็ญเพื่อมุ่งพระโพธิญาณโดยไม่คำนึงถึงทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง ฐานะแห่งยศตำแหน่งจนถึงคนที่รัก คือยอมสละสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเพื่อบำเพ็ญบารมี ขั้นอุปาอุปบารมี เป็นการบำเพ็ญเพื่อมุ่งพระโพธิญาณ โดยที่สามารถยอมสละได้แม้อวัยวะร่างกาย ขั้นปรมัตถบารมีนี้ เป็นการบำเพ็ญเพื่อมุ่งพระโพธิญาณจนสามารถยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต ทั้งสิบชาติของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีเหล่านี้มาอย่างไม่ย่อท้อ จนสามารถบรรลุพระโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง เนกขัมมบารมี เนกขัมมบารมีหมายถึง การออกบวช ซึ่งพระเตมีย์มีความตั้งใจอย่างแรงกล้ามาตั้งแต่ต้นที่จะออกบวช ประพฤติสันโดษมากกว่าที่จะหลงใหลใส่ใจในอำนาจหรือความเป็นกษัตริย์ เพราะเห็นว่านั่นคือหนทางที่ทำให้เป็นทุกข์ต้องก่อเวร ซึ่งก็คือการต้องตัดสินคดีความต่างๆอย่างที่ปรากฏอยู่ในเรื่องที่พระองค์ทรงแกล้งทำเป็นใบ้ไม่ใส่ใจต่อสิ่งรอบข้าง สิ่งที่พระเตมีย์ทรงกระทำคือ การปฏิบัติทางกายที่เรียกว่า กายวิเวก และทางใจที่เรียกว่าใจวิเวก ทางกายก็คือการบังคับตนไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งยั่วยุทั้งหลาย ทั้งที่พอใจและไม่พอใจ ซึ่งได้กระทำตั้งแต่ยังไม่ทรงออกบวช ทางใจก็คือการตั้งจิตให้อยู่ในความสงบไม่หวั่นไหว ซึ่งก็คือการออกจากกิเลสทั้งปวง โดยมีเป้าหมายก็คือการบรรลุพระโพธิญาณนั่นเอง
เดี๋ยวไปจดไว้หม้องนั้นเอง
ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงปฏิบัติเนกขัมมบารมีมาโดยตลอด ซึ่งบางพระชาติก็ได้ออกบวช บางพระชาติถึงไม่ได้ออกบวชแต่พระองค์ก็ทรงดำรงตนอย่างมีสติ และน้อมใจให้ออกจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ซึ่งมีลำดับดังนี้ เนกขัมมบารมี สามารถตัดความห่วงใยจากทรัพย์สมบัติ คนรัก ปลีกตนไปบำเพ็ญกายวิเวกเพื่อหาความสงบทางกาย ไม่เกี่ยวข้องในกามหรือสิ่งที่จะก่อให้เกิดอกุศลกรรมทั้งหลาย โดยมุ่งเป้าหมายอยู่ที่การถึงซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ สอง เนกขัมมะอุปารมี คือสามารถปฏิบัติถึงขึ้นที่ยอมสละอวัยวะแต่ไม่ยอมทิ้งความตั้งใจที่จะถึงพระโพธิญาณ สาม เนกขัมมะปรมัตถบารมี คือปฏิบัติถึงขึ้นอริยมรรคญาณ ที่มีที่แม้ชีวิตแตกดับก็จะไม่ละทิ้งความตั้งใจที่จะบรรลุพระโพธิญาณ ซึ่งในเช่นชั้นนี้จะสงบจากกามจากความพยาบาทและจากกิเลสทั้งปวง สอง วิริยะบารมี วิริยะบารมีคือบารมีที่เกิดจากการทำความเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งความเพียรพยายามในการที่จะไม่ทำชั่ว และความเพียรพยายามที่มุ่งแต่จะกระทำความดี ซึ่งเพื่อชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว และที่สำคัญก็คือความเพียรที่จะพ้นทุกข์ ซึ่งมีเป้าสูง เป้าหมายสูงสุดสี่ประการคือ หนึ่ง สังวรปธาน คือเพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด สอง ปหานปธาน คือเพียรละบาปกุศลที่เกิดแล้ว สาม ภาวนาปธาน เพียรทำความดีที่ยังไม่เกิดให้เกิด สี่ อนุรักขณปธาน เพียรทำความดีที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งอยู่ พระมหาชนกทรงกระทำความเพียรทั้งสี่ประการนี้ได้อย่างครบถ้วน โดยไม่ย่อท้อและหวั่นเกรงต่ออันตราย ด้วยใจที่มีสติ มีความมุ่งมั่น จนเมื่อพระเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อยังไม่ทรงตรัสรู้ พระองค์ก็บำเพ็ญวิริยะบารมีอย่างแรงกล้า ทั้งสามขั้นตอนคือ หนึ่ง วิริยะบารมี คือความเพียรที่กระทำโดยมีเป้าหมายไปให้ถึงพระโพธิญาณจนสามารถสละทรัพย์สมบัติของและคนรัก สอง วิริยะอุปบารมี คือความเพียรที่กระทำโดยมุ่งหวังไปให้ถึงพระโพธิญาณจนสามารถสละได้แม้แม้อวัยวะร่างกาย สาม วิริยะปรมัตถบารมี ความเพียรที่มุ่งหวังไปให้ถึงพระโพธิญาณจนกล้าสละได้แม้ชีวิต สาม เมตตาบารมี ความเมตตาคือความมีไมตรีจิต มีความรัก ความปรารถนาดี มีความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจดีต่อกัน โดยมุ่งหมายที่จะทำประโยชน์สุขให้กับเพื่อนมนุษย์ เมตตาจัดเป็นธรรมขั้นพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ทำให้มองกันในแง่ดี มีความหวังดี พร้อมที่จะรับฟังกันด้วยความเข้าใจ ไม่มีความเห็นแก่ตัว ไม่มีอคติ ไม่มีความโกรธ ไม ไม่มีความเกลียด ถือเป็นหลักธรรมขั้นพื้นฐานในการสร้างความสามัคคีของหมู่ชน ซึ่งมีอยู่สามประการคือ หนึ่ง เมตตากายกรรม คือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สอง เมตตาวจีกรรม คือการพูดจากันด้วยความสุภาพอ่อนโยน ตักเตือนกันด้วยความหวังดีและจริงใจ สาม เมตตามโนกรรม คือการมองกันในแง่ดีมีความปรารถนาดี คิดอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ คิดทำแต่สิ่งที่จะอำนวยสุขให้แก่ผู้อื่น พระพระสุวรรณสาม ได้ทรงกระทำเมตตาบารมีให้เห็นชัด นับแต่การดูแลบิดามารดาผู้ตาบอดให้เกิดความสุข ไม่คิดแค้นผู้ที่ทำร้ายจนถึงชีวิต ซึ่งกระทำได้ทั้งสามขั้นคือ หนึ่ง เมตตาบารมี สอง เมตตาอุปบารมี และขั้นสูงสุดคือขั้นที่สามคือ เมตตาปรมัตถบารมี คือทรงรักษาและปฏิบัติเมตตาจนยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต สี่ อธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีคือการอธิษฐานใจให้ชีวิตมีเป้าหมาย เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ นั่นคือการถึงซึ่งพระโพธิญาณ เป็นการกำหนดเป้าหมายไว้แล้ว เดินไปอย่างมุ่งมั่น ซึ่งการจะไปให้ถึงนั้น จะต้องประกอบไปด้วยความมีวิริยะคือความเพียรพยายาม มีขันติคือความอดทน มีสัจจะความจริงใจเพื่อก้าวไปสู่ ก้าวไปอย่างไม่หวั่นไหว การอธิษฐานธรรมจะต้องมีความจริงใจ มีความซื่อตรงต่อสิ่งที่อธิษฐาน สามารถสละได้แม้ทรัพย์สินคนรักอวัยวะร่างกาย หรือแม้กระทั่งชีวิตเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย รวมถึงการแสวงหาความสงบเพื่อส่งเสริมจิตใจให้มีความมั่นคงต่อสิ่งที่อธิษฐาน เป้าหมายสูงสุดของการอธิษฐานก็คือการดับทุกข์ ซึ่งพระเจ้านิมิราชก็ได้ทรงบำเพ็ญบารมีอธิษฐานด้วยการบริจาคทาน รักษาศีล สำรวมกายวาจานับเป็นตัวอย่างสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า การทำความดีนั้นจะให้ผลตอบแทนแต่สิ่งดี ตรงข้ามกับการประพฤติชั่ว มีแต่จะนำมาซึ่งทุกข์ และที่สุดเมื่อเสียชีวิต ก็ต้องตกนรก ซึ่งพระองค์ได้ทรงเห็นมาแล้วทั้งสองอย่างเมื่อคราวที่พระมาตุลีได้นำพระองค์ไปทอดพระเนตร แน่นอนว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมีมาแล้วอย่างยิ่งยวด แม้แต่เมื่อครั้งยังไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณด้วยการปฏิบัติคือ หนึ่ง อธิษฐานบารมี ที่แม้จะสูญเสียทรัพย์สมบัติและคนที่รักไป ก็จะไม่ลดละเป้าหมาย สอง อธิษฐานอนุปบารมี อุปบารมี ที่แม้จะสูญเสียอวัยวะก็จะไม่ละทิ้งเป้าหมายที่อธิษฐานไว้ สาม อธิษฐานปรมัตถบารมี คือการรักษาอธิษฐานยิ่งกว่าชีวิต ห้า ปัญญาบารมี ปัญญาบารมี คือความรู้จริง รู้อย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ใช้พิจารณาความถูกความผิดความชั่วความดี รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ และอะไรเป็นสัจธรรมเมื่อรู้แล้ว ก็ยึดและปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง ละเว้นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ที่นับว่ายอดของปัญญาบารมีก็คือ ปัญญาที่มุ่งให้หลุดจากทุกข์ จนรู้แจ้งในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค เข้าใจในสภาพความเป็นจริงจนสามารถตัดกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง พระมโหสถนั้นเป็นผู้ที่มีปัญญามาตั้งแต่เยาว์ สามารถตัดสินคดีความต่างๆได้อย่างถูกต้อง ด้วยรู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ ซึ่งปัญญาบารมีนี้นับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเสียยิ่งกว่าการมีทรัพย์จำนวนมากไว้ในครอบครอง และจุดเริ่มของการมีปัญญาก็คือการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบนั่นเอง พระพุทธเจ้าเองก็ได้ทรงบำเพ็ญปัญญาบารมีมาโดยลำดับคือ หนึ่ง ปัญญาบารมี เพื่อให้บรรลุพระโพธิญาณยิ่งกว่าทรัพย์สิน สอง ปัญญาอุปบารมี รักปัญญาเพื่อให้บรรลุพระโพธิญาณ ยิ่งกว่ารักอวัยวะของตนเอง สาม ปัญญาปรมัตถบารมี คือรักปัญญาเพื่อมุ่งหวังพระโพธิญาณยิ่งกว่าชีวิต จบแล้วค่ะ อีกห้าทศบารมี ของพระพุทธเจ้าเราจะมารับฟังกันใน อี พี สิบสอง นะคะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ